อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้กลับมาเราจะมาดูคำสั่งของคสช.ค่ะที่มีคำสั่งเรื่องของการยกย้ายแต่งตั้งเพื่อการปฏิบัติงานในส่วนราชการให้มีความสะดวก แล้วก็สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงยุติธรรมนะคะ โดยให้นายวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตนั้นพ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมบังคับคดี และให้นางรื่นวดีสุวรรณมงคลมาทำหน้าที่แทน โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะได้มีคำสั่งฉบับที่ เก้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการให้พ้นตำแหน่งเพื่อให้การปฏิบัติงานของส่วนราชการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเหมาะสม หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีคำสั่งให้นางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลพ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมคุมประพฤติ และให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมบังคับคดี และให้นายวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตพ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมบังคับคดี และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมนอกจากนี้นะคะยังให้นางกนิกาแสงทองพ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และให้มาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมประพฤติแทน ทั้งนี้ค่ะเมื่อมีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งตามคำสั่งนี้ต่อไปเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย